หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้มีสวนทุเรียนโฉนดสวยๆ เนื้อที่ สามสิบสาม ไร่ พิกัดอยู่ที่อำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดค่ะ เป็นทุเรียนพันธุ์พวงมณีล้วนทั้งแปลง ปีหน้าออกผลผลิตเต็มแปลงแล้วนะคะ เจ้าของขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านบาทเท่านั้นค่ะ ด้านหลังติดกับคลองเขาสมิง พื้นที่สวยเป็นเนินสะเด็ดน้ำ มีวิวเขา ทุเรียนเป็นต้นรุ่นเดียวกันทั้งแปลงนะคะ สนใจสอบถามหรือจะนัดชมติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า หนึ่งนะคะ ท้ายนี้จะฝากให้ชมบริเวณรอบๆแปลง ขนาดต้น พื้นที่ ระดับพื้นดิน ระบบน้ำ และวิวรอบๆของแปลง และฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้นำเสนอแปลงใหม่ๆ ราคามิตรภาพ ในโอกาสต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ